วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง
โมเมนต์สำคัญนี้เพราะ
แม็กกี้อีกแล้วนะครับ
มันอร่อยเวอร์หยุดไม่อยู่จริงๆ
คือ และนี่ก็คือรูบิก
QP Truffle Mayo และ
เจ็บ
QP Cheddar Cheese Mayo อร่อยสนุก
เมื่อกี้มันโดนจมูกเอาใหม่
หยุดไม่ได้
และนั่นก็คือรูบิกแกน 11
ยาระบายเอเวอร์เบิลพร้อมยังสดชื่นช่วยลดกลิ่นปากพิเศษช่วงแนะนำซื้อขนาด 70 กรัมแถมฟรีในกล่องขนาด
Air มาเรามาเปิดกัน ไป
5 กรัม หรือซื้อขนาด 3 ในกล่องขนาด 5 กรัม
โอเคนะเราก็จะมาแกะกันนะ เดี๋ยวผมขอบอกนะ อันนี้คือรุ่นแรก
เด็กชอบคาร์เนชั่น UHT
เนี่ย มันจะมีแม่เหล็กนะรุ่นนี้ แต่รุ่น
ลองเลย
นี้เดี๋ยวผมจะบอกนะ รุ่นเนี้ย2x2ที่ผมเพิ่งซื้อมาใหม่แต่ผมไม่รีวิว เนี่ย อันเนี้ยมีแม่เหล็ก ถ้าทุกคนลองสังเกตดีๆนะมันจะตรงล็อก อันนี้ก็มีแม่เหล็ก แม่เหล็ก แม่เหล็ก แม่เหล็กทอร์นาโด V3
เรื่อง NT
อันนี้ก็มีนะ
ช่วยอีกเหรอ ตอนนี้อำนาจอยู่ในมือเรา
แล้วอันไหนนะทอร์นาโด V3 นี่อันนี้มี นี่เห็นไหม อันเนี้ยไม่มองไม่เห็นแต่มันมีแม่เหล็กมาเรามาเปิดกล่องกัน เปิด นี่เรา นี่แกน 11 Air จริงนะ นี่
ทีวีกด
แกน 11
ดูมือถือกด3 plus
โอเค
คั่วอย่างเชี่ยวชาญทุกอย่างต้องชั่ง
แล้วเราก็จะเจอบัตร
เวลา
ซึ่งมันคืออะไรไม่รู้นะ
แรกที่
โอเค วางไว้ก่อน
และรสชาติเฉพาะตัว
นี่
สูตรใหม่ดีขึ้นอีก S26 Go
มันเปิดยังไง
กล่องทอง
โอเค เปิดอย่างนี้
เพิ่มขึ้นอีก
นี่
ที่มูฟ
ในนี้ก็มีแต่ บัตรสอนการเล่นแล้วก็ถุงผ้า ซึ่งผมไม่เคยอ่านเลยพวกเนี้ย โอเค นั้น
เมื่อเริ่มมีเสมหะ ส่งผล
โอเควางไว้ตรงนี้แล้วกัน เอามาลูก นี่ เป็นไง
มีตัวยาอะเซทิลซิสเตอีน
นี่ เป็นแกนนะ แกนลูกขาวนะ ข้างในจะเป็นขาว โอ้นี่ เหมือนทอร์นาโด V3 เลยนะ นี่ เฮ้ย แต่มันไม่เป็นแม่เหล็กนะ แต่มันมีโลโก้แกนมัน ถ้ากดมาแล้วมันก็เปิดเองเนี่ย ผมชอบนะ
หรือเหนือ
ผมไม่ได้ซื้อแกน 11 โปรมานะ
เราพร้อม NT เชื่อมต่ออนาคตคนไทยไม่สิ้นสุด NT โทรคมนาคมแห่งชาติ ว้าว Perfect Smile ต้นแรง
เอ๊ะ
ใหม่
รุ่นนี้มีแม่เหล็กไหม
เพราะมีแผ่น Speed X
อันนี้ไม่มีนะ ทุกคนจะลองสังเกตดีๆเนี่ย เดี๋ยวผมลอง เนี่ยเห็นไหม
สนับสนุน
มันจะไม่ตรงล็อกนะทุกคนลองมองดีๆเนี่ย
C&E อเลนิกชนิดเม็ดดูแลลอร่าทาดีภูมิแพ้ดูแลด้วยอเลนิกชนิดเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
โอเคนะ ก็ เดี๋ยวผมขอ นี่
ปรางสงสารคุณพี่ฤทธิ์จังเลยเจ้าค่ะ อยู่ๆก็อกหักเฉยเลย
เนี่ยมันอันนี้รุ่นโมยูนะ
เฉย ไม่พูดอะไรเลยหรือแม่ปลาง
เดี๋ยวผมไปเอากล่องมาข้างล่าง
ก็เฉยนะเจ้าค่ะ
นะ เดี๋ยวผมเอามารีวิวแต่สติกเกอร์ผมเอาออกแล้ว
ถ้าพี่อกหัก พี่จะไม่เฉยเป็นอันขาด
เฮ้ยหรือไม่เอารีวิวดี
แต่ถึงอย่างไร คุณพี่ฤทธิ์ก็ต้องแต่งงานกับแม่หนูแพรจีนอยู่ดี
โอเคผมไม่รีวิวดีกว่าแต่ตอนนี้คือ
จะอกหักแค่ไหนก็ทำอะไรไม่ได้
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ถึงวันแต่งแล้ว ค่อยแน่ใจแม่ปลาง
นั้
พี่
นผมก็ขอตัวลา
จักไม่ใช่ชายที่น่าสงสารเช่นพี่ฤทธิ์ใช่หรือไม่แม่ปลาง
ไปก่อนนะ นี่
ถ้าปรางต้องแต่งงานกับคนที่ปรางไม่ได้รัก
มา ไปนะ
ปรางไม่แต่งเด็ดขาด
ในคลิปนี้ผม ขอไปก่อนนะนี่
คุณพี่อินถามปรางหรือเจ้าคะ
ใช่ พี่ถาม
พี่ถาม
มัวแล้ว
ปรางจะตอบได้หรือเจ้าคะ
ตอบได้สิ
เนี่ยเห็นไหมมันจะไม่ตรงล็อกเนี่ยถ้าผมลองทำดีๆเนี่ยอย่าง
พี่จะไม่น่าสงสาร
ถ้า
เงี้ย
อะไรหรอ
โอเคเนี่ยมันก็จะตรงล็อกหน่อยนะ
ถ้ามีคนเดียว
แต่คลิปนี้ผมขอไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
เห็นใจ ผู้ใดอื่น มิสำคัญ
คุณพี่อิน
อย่าลืมกดไลค์
คนนั้น
กดแชร์กดติดตามด้วยนะ
คือปรางใช่ไหมเจ้าคะ
เดี๋ยวผมจะลองมาทำอะไรรู้ไหม เดี๋ยว นี่ทำไมมันมิดเดี๋ยวผมขอไปแก้รูบิกก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
พี่ก็ต้องรับ
บ๊ายบาย
ถ้าปรางไม่รู้ ปรางก็ไม่มีวัวปนไงเจ้าค่ะ